วันนี้ครับเราก็จะไปสวนผึ้งกัน สามคัน
ไหน อวยเถอะน้อยมีสีเฮียมีเป็นร้อยอ่ะ
เฮ้ยรีวิวไปร้านยูนาเอ้ยร้านยูวันเลยนะ
มีอีกคนนึงนัดแล้วเราไม่ไป
ไอ้รีวิวไปร้านเย็น
ขอโทษครับ
ไปร้านยูวันเลยนะ แจ้งสถานที่ไปด้วย
เฮ้ย เดี๋ยว แวะร้านต้มเนื้อก่อน
Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing.
อืม ตอนนี้ก็แวะต้มเนื้อแม่สมร ของเด็ด แวะกินข้าวเช้ากันก่อน ต้มเนื้อ ต้มแซ่บเนื้อ กินข้าวก่อน เดี๋ยวเดินทางค่อยว่ากันอีกที
ไม่ต้องรีบไปเดี๋ยวรีบกลับ
เรียบร้อยข้าวเช้า
ถึงเรื่องซอยเบียร์ก่อนเลย เอ้นี่
เดี๋ยวก็ เดินทางต่อ แซ่บหลาย น้ำมูกไหลเลยเช้าเช้า <laughs> ถึงแล้วครับที่พัก Take a Nap Resort สวนผึ้ง คลิปสวนผึ้ง รอบสอง เดี๋ยวก็เริ่มการแสดงได้ ไม่ทำอะไรเลย
เปิดละ
<laughs>
ส่งไปให้พี่กบเลยว่าเอ้า เริ่ม
การแสดงเริ่มแล้วครับ สิบโมงครึ่ง
เดินขาตั้งไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ขี้โลก
จะอยู่กันถึงกี่โมง เดี๋ยวค่อยดูกันเอา กินไม่ค่อยได้ <laughs> หวานเจี๊ยบ เมื่อกี้ขอโทษ แหมน่าจริงอ๋อ น้องลิซซี่ ลิซซี่ อ๋อ เมียคือลิซซี่อะดิ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้ขอโทษใคร
แวะ แวะมาหาเบียร์กิน
เมื่อกี้ขอโทษใคร <laughs> เออขอโทษ ขอโทษขอโทษเอ้ย เต็มระบบเลยไว้รถคันนี้
ไม่อยากให้น้องมันถมถุย
อืม
ว่าว่า เราไม่อยากให้น้องมันถมถุย
<laughs> โอ้โหแล้วทำไมคุยบอกมาไม่ได้น้องลิซซี่ ลิซซี่กินลิซซี่กิน
โอ้ปวด ปวดตูด ปวดจริง
<laughs> เดี๋ยวไปเจอยา เจอยาหายปวดตูดเลย <laughs> แหมเมื่อกี้แหมได้
สวัสดีครับ
ลีลาแท้ไอ้สัตว์
ทำคุยอะไร
สวัสดีครับ
<laughs> เพื่อนให้พรเนาะ
เนี่ยหมดไปสามแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
<laughs> เพื่อนให้พรเนาะ <laughs>
คนจะคนพันนี้เอาเลยปะเล่า
อะไรให้กินวะพอกินไปนิดเดียวก็แล้วโอ้โหมีอีกเปล่า
นี่ไงไอ้โต๊ะ
เราดิเราเลย
ไอ้กบเมียไม่กลับแล้ว นี่เพื่อนหรือเมีย เพื่อนเพื่อนหรือเมีย
ก็บอกว่าผมเป็นคนเอาเพื่อนเอาฝูง ก็เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มสามไอ้เรื่องว่าผมไม่ดีอีกเหรอวะเนี่ย ไอ้นี่เออเอาเลยป๋าเอาเลยเอาเพื่อนเอาฝูงเลย ไม่ได้รักอย่างเดียวด้วยเอาด้วย
เอา
มันก็ยอม
ฮะ
มันก็ยอม
ก็เหลือแต่ของมันนี่
มีที่นั่งกิน
อ๋อตรงเข้าก่อนเข้ามานี่ใช่ไหม
ใช่ ค่าที่นั่งสี่สิบ
ก่อนถึงโรงเรียน
ไม่ใช่ตรงวิฟาร์มอยู่ซ้ายมือ
ใช่ใช่
ตรงโค้ง โค้งหักศอกเลย
ไม่ธรรมดา มันก็บอกร้านก็บอกว่า ผมไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหว
มันก็เหมือนเที่ยงนี้
ตอบแล้วไอ้เหี้ย เอาด้วยฝรั่งฝรั่งเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้โบเขาใส่ชุดไหนล่ะ
นอน ไม่ไหว พรุ่งนี้ค่อยว่า นอนไหน นี่นี่พอทิพย์พอทิพย์ เรียกว่าพอบานพอบานพานอน ไหน
ห้องกว้าง
อือหือ
ปังปัง
ลางานก่อน
เอาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวบวช
ชอบไหม
หลานนี่ต้องถ่ายทั้งวันเลยเนี่ย
เฮ้ย ผมชอบไหมเนี่ย
ครับ
สั่งนั่งหน่อยๆไม่กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กิน
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาเก็บกินเลย
เสียงเปลี่ยนบ้าง
ไม่ใครเลย
รู้อะไร
เอ้ยว่าเอ้
ได้เปล่า
ย ไม่เอาใจ ข้างในเออหน้าตาไม่ดีก็จะมีหัวใจเออ
อ่ากวงครับกวง เหมือนเหมือนเหมือนรับล้วงอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมองเธอน่ะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันมาดีมากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน อ่ะแค่อยากจะดึงให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครแต่แค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงจะไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ใครเขาไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตี ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรักได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้เธอมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจ ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตี ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตี
อ่าไม่ไม่ไม่ จ้อย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ไอ้ ไอ้เหี้ยงานนี้กลับไป
หัวใจ
กลับไป
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะเก็บรักษา
ไอ้โยมแม่งเปิดแพ้ภาพเลยไอ้เหี้ย
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แบบว่าไม่รอ